ความมันระดับตำนาน เสกสรร พร้อมลุย เมืองไทย ภาค ห้า ย้ำไฟนี้ไม่มีถอย คนไม่ยอมคน เสกสรรอ ขวัญเมืองจอมบูแหลกวัย สามสิบหก ปีจากนครศรีธรรมราชเตรียมระเบิดพลังบูแหลกขอขยี้แผลเก่าคู่ปรับหน้าคุ้น ขุนศอกผีดิบ เมืองไทยพีเคแสนชัยนักชกสายอึดถึกทนวัย สามสิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์ในกติกามวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอในคู่รองของศึกนัดใหญ่วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ ที่พร้อมมอบความมันไปสู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิยอนี้ หลังจากที่ไฟล่าสุดเสกสรรพ่าย ที เค โอ ให้กับเอซาเทนพาว ในศึกวันไฟใน สามสิบ เมื่อเดือนเมยอที่ผ่านมาทำให้เขามุ่งมั่นตั้งใจมากู้ชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมาเจอกับคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมาอย่าง เมืองไทยที่เคยบู๊เดือดกันมาแล้วสี่หนนักสู้เจ้าของฉายา คนไม่ยอมคน จึงพร้อมทุ่มสุดตัวขอฉายหนังม้วนเดิมเอาชนะ เมืองไทย ให้ได้สถานเดียวสำหรับเมืองไทยผมยกให้เป็นคู่ปรับที่เจอทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งและสี่ไฟท์ที่เจอกันไม่เคยมีใครโดนนับโดนน็อกเลยชกกันสนุกสูสีกันมาก ไฟท์นี้เมืองไทยอยากมาชนะผมให้ได้เป็นครั้งแรก แต่ผมก็พร้อมสู้เพื่อคว้าชนะเหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดผมเพิ่งแพ้มาและอาจจะเรียกได้ว่าครั้งนี้จะเป็นสงครามคนไม่กลัวมีอย่างพวกเรายังไงน้องก็ถามพี่เบาๆหน่อยนะแล้วเจอกันครับ ในการพบกันสี่ครั้งก่อนหน้านี้ระหว่าง เสกสรรและเมืองไทยเป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยห้ายกนวมใหญ่โดยที่เสกสรรคว้าชัยไปด้วยคะแนนเอกฉันท์แบบสุดมันทั้งสี่ไฟท์และด้วยการที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ต้องมาแลกเดือดกันในรูปแบบมวยไทยสามยกนวมเล็กจึงยิ่งทำให้เสกสรรมั่นใจว่ารูปเกมจะต้องออกมาสนุกตื่นเต้นและเร้าใจยิ่งกว่าสี่ภาคที่ผ่านมาอย่างแน่นอนตอนชกมวยไทยห้ายกเราก็ใส่กันเต็มที่ตลอดครับแล้วคราวนี้มาเจอกันในรูปแบบกติกามวยไทยสามยกนวมเล็กผมเชื่อว่าจะมันสุดๆแน่นอนและผมคิดว่าคู่ของเราจะเป็นคู่ที่ดูเดือดที่สุดในรายการด้วยชนิดที่ว่าถ้าชกกันครบสามยกแฟนๆจะต้องปรบมือกันทั้งสนามอยากให้พี่น้องแฟนมวยรอติดตามครับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Watch วันนิฟ ดอท คอม บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์